โยคะ 3 นาทีกับครูมุจิวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ถ้านั่งเฉยๆ ไม่มีอะไรทำแบบเนี้ย ยืดก้น ยืดขาด้านใน ยืดขาด้านหลังกันไหม เริ่มจากการเอาเท้าขวาขึ้นมาพาดบนหัวเข่าด้านซ้ายแบบนี้นะคะยืดหลังยืดตัวให้ตรง มือจับเข่าข้างหนึ่ง จับเท้าข้างหนึ่ง หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกขมแมวท้องพับตัวลงมาทางด้านหน้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆเอื้อมมือแตะลงไปที่พื้นถึงแตะเลยนะ ค้างไว้สัก5ลมหายใจค่ะ หากแตะพื้นไม่ถึงก็มือแตะไว้ที่หน้าแข้งได้ ท่านี้จะรู้สึกเลยว่าก้นด้านขวา สะโพกด้านข้างนั้นยืด พยายามหายใจด้วยจมูกค่ะ สบายๆ อย่าเครียด เสร็จแล้วยกลำตัวขึ้นมา เราจะยืดน่องกันต่อนะ เอามือจับฝ่าเท้า ค่อยๆยกเท้า เหยียดขา แบบนี้ ถ้าใครไม่ไหวนะคะ เอามือไปจับน่องได้ โอเค อยู่5ลมหายใจนะ กระดกเฟล็กเท้า ยืดตัวตั้งตรง จะรู้สึกตึงน่องใต้หัวเข่าแล้วก็กล้ามเนื้อแฮมสตริง ต่อไปเรายืดต้นขาด้านในกันค่ะ กางขาขวาออกไปด้านข้าง ไม่ไหวงอขาได้ ส่วนมือซ้ายจีอาจจะจับเก้าอี้แบบนี้นะคะ จะได้ไม่ล้ม ยืดตัวเหมือนเดิมเลยค่ะ ตึงขาด้านใน 5ลมหายใจเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเอาขาขวากลับมา ง่ายไหม ด้านขวาเสร็จแล้วนะ มาทำด้านซ้าย เอาเท้าซ้ายวางเหนือหัวเข่าขวา มือกดเข่าข้างหนึ่ง กดเท้าข้างหนึ่งนะ จะรู้สึกตึงก้นด้านซ้าย ขมแมวท้องแล้วพับตัวลงมาข้างหน้าค่ะ ถ้าไหวเนี่ยเอาลำตัวอกของเราเนี่ยใกล้น่องด้านซ้าย พับตัวลงได้อีก ก็ให้เอามือวางที่พื้นไปเลยนะ แบบนี้ ก้มตัวลง ก้มศีรษะลง 5ลมหายใจค่ะ ไม่ยากหรอก เสร็จแล้วลุกขึ้นมา เรามายืดน่องกับแฮมสตริงซ้ายกันค่ะ 10 นิ้วมือประสานไว้ใต้ฝ่าเท้า แล้วยกเท้า ยกขา ยืดขาค่ะ ไม่ตรงก็ได้ ขอตึงๆ พอดีพอดีเนาะ ถ้าท่านไหนเหยียดขาได้ก็เหยียดตรงไปเลย จะรู้สึกตึงน่องใต้เข่าแฮมสตริงแบบที่จับอยู่เนี่ยแหละค่ะ หายใจยิ้มไว้ ครบ 5 ลมหายใจแล้วให้กางขาซ้ายเปิดสะโพกซ้ายออกไปทางด้านข้าง เอามือขวาจับเก้าอี้ไว้ค่ะ จะได้ไม่ล้ม 5 ลมหายใจเหมือนเดิม พยายามหายใจลึกๆ ยาวๆด้วยจมูก เสร็จแล้วง่ายๆแค่นี้เอง ยืดก้นยืดขาด้านในแล้วก็ยืดแฮมสตริงนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย นามัสเต ขอบคุณค่ะ